ห้องที่ให้ความรู้สึกน่ารัก อบอุ่น เป็นส่วนตัว กับมุมห้องที่จัดวางสัดส่วนมาเป็นอย่างดี มีกระจกเพิ่มระยะการมอง ให้ห้องดูกว้าง มีพื้นที่มากขึ้น